อาหนิงนิรุตติ์เคลื่อนไหวสารวัตรแบงค์และผู้กำกับเบิ้มถามหาหนึ่งคนสำคัญ หลังจากมีข่าวสูญเสียสองตำรวจน้ำดีพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์หลังโดนหน่องท่าผายิงเสียชีวิตซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันนกและพลตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผกก.จุดสองบก.จุดทลจุดผู้กำกับเบิ้มยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพักล่าสุดทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอาหนิงนิรุตติ์สิริจันยาได้ให้สัมภาษณ์กับทางสถานีวิทยุ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม เคลื่อนความคิดโดยทางด้านอาหนิงนิรุตติ์ได้กล่าวถึงเรื่องผู้กำกับเบิ้มและสารวัตรแบงค์พร้อมถามหาหนึ่งบุคคลสำคัญในคดีเอาไว้ว่าทำไมบางคนถึงมองว่าเป็นเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งไม่มีเรื่องอื่นเลยแค่เรื่องขอย้ายตำแหน่งทำไมต้องมาขอกับสารวัตรในเมื่อคนที่ใหญ่กว่าสารวัตรทั้งสองท่านอย่างผู้กำกับและรองผู้กำกับนั่งอยู่ตรงนั้นการขอย้ายตำแหน่งเขาไม่มาขอกับสารวัตรหรอกและเหตุใดผู้กำกับเบิ้มจึงต้องยิงตัวตายทุกคนเครียดกันหมดแหละแต่ทำไมถึงมีแค่ผู้กำกับเบิ้มสำหรับผมท่านเป็นลูกผู้ชายนะเขาแสดงความรับผิดชอบเพราะโทรตามน้องไปงานแต่ที่ผมคิดคือเขาเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องน้องได้อันนี้เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากๆส่วนเรื่องที่ผมสงสัยที่สุดมีอยู่ท่านหนึ่งเงียบมากไม่มีการให้ข่าวสอบสวนใดๆถ้าเหมือนท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆท่านแค่บาดเจ็บที่แขนขวาคือพลตำรวจโทวสินทร์พันปีรองผกก.จุดสองบก.จุดทลที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งดอกที่จะไขปัญหาต่างๆได้แต่ไม่มีใครพูดถึงเลยสอบสวนกันแม้กระทั่งคนทำครัวแต่ไม่มีใครสอบสวนท่านนี้เลยเรื่องนี้ก็เป็นเครื่องไม้ถามตัวใหญ่ๆในหัวของผม